คำเตือนเกมนี้เป็นเกมน่ากลัวทั้งเสียงแล้วก็ภาพอะไรพวกนี้แหละมั้งมีเลือดอะไรพวกนี้ใครที่รับไม่ได้ก็ให้ออกไป กรุณาใส่หูฟังเพื่อเอ่มประสบการณ์ที่ดีขึ้นใช่ experience แปลว่าประสบการณ์ loading โอ้ยเชี่ยแม่ง สัตว์ดุงแรกเลย โอ้ยเพลง เสียงดังจัง โอ้ แมปพาย โอ้ยเย้ย โอเคเอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า The Smiling Man นะครับเอ่อเขาบอกว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมที่มีสามฉากจบนะแต่ผมไม่รู้ว่าผมจะเล่นได้หนึ่งฉากจบหรือเปล่าหรือจะขึ้นสองหรือขึ้นสามไม่รู้นะครับเกมนี้เป็นเกมที่คนบ้าเนี่ยเฝ้ามองเราอยู่เราต้องรีบหนีในตอนกลางคืนนะไอไอ Smiling Man เนี่ยแหละคือคนบ้านะเออ เป็นเกมที่เหมือนแบบ เหมือนเราโดนคนโรคจิตอะวิ่งไล่ตามประมาณนั้นนะครับให้เรารีบหนีอ่ะพร้อมแล้วก็เล่นเลยอ่ะ Nox Art Game Studio Present The Smiling Man อุ้ยเหมือนใน trailer เลยฮะเนี่ย เออผมแอบไปดู trailer มานิดหน่อยละอืม ได้อยู่ใช้ได้ใช้ได้ มาเล่นกับความขนหัวลุกมากกว่า ในคืนหนึ่ง ฉันกำลังจะไปที่ The Market อืมไม่ ที่ The Market Shop เอ่อสักอย่างเพื่อไปดินเนอร์อะไรประมาณนี้ Been doing this for year ฉันควรทำมันตั้งหลายปีแล้วเหรอ ไม่รู้อะเดี๋ยวผมจะแปลในเรื่องที่ถูกต้องไว้ให้ด้านล่างนะครับแต่ว่า หลังจากนั้น ก็เกิดอะไรบางอย่างขึ้นกับฉัน I never go out at night ฉันควรรีบกลับไปเอ้ยฉันควรอะไรสักอย่าง ฉันควรออกไปให้ได้เร็วที่สุดในคืนนี้เหรอ นี่คือเวลาตีสอง สอง เอ เอ็ม คือตีสองใช่ไหมใช่ เมาส์ไวไปไหน sensitive เมาส์ มัน ปรับความไวเมาส์ไม่ได้เออ เมาส์มึงไวไปไหนเนี่ย I'm to try มันนะ He was you all the time even at bedtime all the time But มันบอกว่าเรา วิ่งไม่ได้เหรอ เราควรไปที่ไหน ไม่ประตูบ้านหลังนั้นมันเปิด มีขยะ ผมไม่รู้เกมนี้มันเล่นใช้เวลาเล่นเท่าไหร่ เอ๊ะ ลุงนั่นหรือเปล่า Smiling Man มันคงไม่ตามมานะครับ ผมว่าผมเล่นฉากจบเดียวก็พอนะ เพราะว่าผมขี้เกียจ แล้วกูเดินไปไหนเนี่ย จะบอกนะว่ากูต้องเดินไปอีกทางแต่กูเดินไปอีกทางโอ้ไม่ถูกแล้วเปล่า นี่ปะนี่ไง market มาที่ market ดีเพื่อเข้ามาด้านในโอ้สวัสดีครับลุง เอาหน้ามาแปะโคตรเท่เลย ว่าลิขสิทธิ์ อ้าลิขสิทธิ์ เอ้ยลิขสิทธิ์เออโอเคเราควรขโมยรถกลับบ้านนะ ทางตันครับทางนู้นใช่ตันตัน หรือเปล่าไม่รู้ แต่ หลักของเกมคือเราต้องเดินกลับบ้านปะ มึงควรจะวิ่งแน่ เอลบอย มันไม่อยู่ที่เดิมเอาแล้วมึงเอาแล้ว ปากปาก กูจำพิกัดบ้านตัวเอง ไอ้เหี้ย กูกรี๊ดเลย คืนต่อมา โอ้มึงไม่อยากคืนนี่กูเหรอ ไอสัตว์ แม่งมาเงียบๆเลยอะ กูว่าแล้วว่ามันต้องมี jump scare แต่ว่าแบบ มันมาเงียบเลย เฮ้ยโอ้วิ่งได้ละไอสัตว์แสดงว่าคืนนี้ได้หนีแน่เลย ถอยถอยถอย ถอย เทียบไม่ได้ มันเสียงคลิกคีย์บอร์ดกูดิเดินมาโคตรเหี้ยเลย มายิ้มเหี้ยอะไรมึงมากระตุกจิตกระชากใจเหี้ยอะไรล่ะ ออกไปเลยนะ กำหมัดนะ What the hell do you want อะไรมีอะไรต้องการเหรอ จะบอกนะหันมาตดให้กูเอ้าเอ้าแล้วก็เดินไป ไอ้เหี้ยนี่คือสมัยแมน คือไอ้บ้าโรคจิตอะ แอบส่องผู้ชายอย่างกูเนี่ยนะ แล้วผมอีกทีก็จำสแก หลังกูกูว่าหลังกู อ้าวเดินออกมาตรงถนนได้แล้ว แปลว่าได้จุกเต็มเต็มจุก กูว่าแล้วไม่ได้โจ๊กกูว่าแล้ว กูว่าแล้วกูว่าแล้ว ไปที่ร้าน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  เหี้ย Event trigger ป่ะ event trigger ป่ะ event trigger ไว้ เหี้ย ไอ้เหี้ย แล้วฉากจบที่สองกูต้องทำยังไงถ้าฉากจบแรกมันล็อกแบบนี้ แต่ว่าฉากจบ แล้วถ้าเราวิ่งกลับไปที่บ้านเราไม่เข้าไปที่ร้านค้าจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้คือ bad ending ฉากจบแรก เดี๋ยวลองฉากจบสองนะครับฉากจบสามผมน่าจะหาไม่เจอ อุ้ยเหี้ยน่ากลัวผมกลัวคนไอ้เหี้ย อุ้ยน่ากลัวคือไม่คนอะเดี๋ยวไม่ไม่กลัวไหม ไอ้เหี้ย ลองลองลองดูลองดูเราจะไม่ interact เออนี่ไงอีก ending โอเคคือ ending นี้คือเราขับรถหนี สวย good ending ว่ะโอ้ชิตไก่ สอง ending เว้ย แต่ ending สุดท้ายหาไม่เจอ เราลอง ไปดูที่ช่องคนอื่นดูไหม คือแบบเดินเข้าไปแล้วเห็นกุญแจพอดีอะ แต่ ending สุดท้ายน่าจะน่าจะต้องยืนเฉยๆเลยเปล่าโอเคครับท่านผู้ชมเนื่องจากว่าฉากจบสุดท้ายเนี่ย ทางผมเองเนี่ยหาไม่เจอจริงๆผมเลยเข้าไปดู YouTube ช่องต่างชาตินะอืม ก็จะเป็นยังไงไปดูครับ
Bro, let me in the market, bro. Let me in the market, bro.
จากช่อง Zombie Cosmo นะครับ
Looking at me. Counter? I think that's the car key or something.
แล้วเขาไปรวบรวมมาจากไหนวะ
Can I go past it?
ทุก ending นี่ อืม
I might die though. I'm gonna just try to juke it real quick.
แล้วแล้วเขาก็จะวิ่งเข้าตรงนี้ใช่ไหม
You're... Ow. I still can't go through it. He hit me in the back. Whoa, wait, what? I escaped through the woods?
อ๋อ
This game is broken. What is happening, bro? Let me back in there.
เขาหาวิธีไปยังไม่ได้สินะ
Okay. Take the key. Do I just go back home? Is that the good ending? I just went in, saw the dead body, just left?
อ๋อแล้วก็เดินกลับ บ้าน
Is that...
นี่คือฉากจบที่สอง
Huh? I...
คือเหมือนแบบ วิ่งหนีในป่าแล้วก็วิ่งออกมาแล้ววิ่งเข้าร้านแล้วก็
Go back home? Okay. Huh?
Fuck นี่คือฉากจบที่สอง ที่กูงงแทบตายว่าทำยังไง อ้าว แล้วทำไม Smiling Man ถึงไปยืนได้ปะ
What? True ending. Wait, so what, he just watches me for all eternity?
ฉากจบ ที่แท้จริง
Wait, so what's the good ending?
True Ending
So I got the bad
และนี่คือฉากจบที่แท้จริง นะครับสำหรับเกม The Smiling Man ซึ่ง แม่งเป็นฉากจบที่ปวดหัวมาก ผมไม่คิดว่าไอ้ตรงนั้นมัน สามารถทำแบบนั้นได้ด้วยครับ เออ ก็ต้องขอบคุณทาง ช่องเอ่ออะไรนะ Zombie Cosmo นะครับ อืม ไปติดตามช่องเขาได้นะครับ นี่คอมเมนต์สักหน่อยอ่ะ เก้ากุมภากูอัดวันที่สิบแปด โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เพิ่มกำลังใจให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน See you again next time ไปแล้วครับผม ไว้เจอกันครับ